หน่วยหัวใจนักคิด สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยหัวใจนักคิดนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆก็จะมีความคิดความสามารถกันแล้ว เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าหัวใจนักคิดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องรูปทรงนะคะ รูปทรงก็จะมีได้แก่ ทรงกลม ทรงสามเหลี่ยม และทรงสี่เหลี่ยม เด็กๆเห็นไหมคะว่าลักษณะรูปร่างต่างๆจะแตกต่างกัน เด็กๆลองมองสิคะว่าสิ่งต่างๆรอบตัวของเด็กๆมีสิ่งใดที่มีลักษณะเป็นทรงกลมบ้าง ทรงสามเหลี่ยม และทรงสี่เหลี่ยมบ้างคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่ามีสิ่งใดบ้าง เอาละค่ะ ต่อไปคุณครูจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบนะคะ ให้เด็กๆได้ดูรูปภาพดังต่อไปนี้ แล้วเปรียบเทียบลักษณะเล็กหรือใหญ่ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ระหว่างม้ากับกระต่าย อะไรใหญ่กว่าและอะไรเล็กกว่าคะเด็กๆ ม้า ใหญ่กว่ากระต่ายใช่ไหมคะ ภาพต่อไปนะคะ ระหว่างผึ้งกับวัว อะไรใหญ่กว่าและอะไรเล็กกว่าคะเด็กๆ ดูดีๆสิคะ ผึ้งมีลักษณะที่เล็กกว่า ส่วนวัวใหญ่กว่าใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาเปรียบเทียบดูนะคะ สัตว์ทั้งสามชนิดสิ่งใดเล็กที่สุดคะ มีปู วัว และเสือ เด็กๆคิดว่าอะไรเล็กที่สุดคะ ปูนั่นเองใช่ไหมคะ ภาพต่อไปนะคะ มีหมา เป็ด และกระต่าย เด็กๆคิดว่าสิ่งใดเล็กที่สุดคะ เป็ดนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะ ทีนี้เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำกิจกรรมที่คุณครูให้ทำด้วยนะคะ และกลับไปสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเราว่ามีรูปลักษณะอย่างไร และสิ่งใดใหญ่กว่า สิ่งใดเล็กกว่า นะคะเด็กๆ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย